รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ อาจารย์นวัตกรรมศิลปะประดิษฐ์สร้างสรรค์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ชวนสร้างสรรค์กระเช้าดอกไม้มงคล ของขวัญรักโลก ส่งต่อความรักและความปรารถนาดีให้กันในช่วงสงกรานต์ เทศกาลสงกรานต์ซึ่งเป็นวันปีใหม่ไทย การมอบกระเช้าของขวัญให้แก่ผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ เป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์วินัย ตาระเวช อาจารย์ประจำสาขาวิชาหลักสูตรนวัตกรรมศิลปะประดิษฐ์สร้างสรรค์ คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ได้แนะนำไอเดียการจัดกระเช้าของขวัญสงกรานต์แบบรักโลก ด้วยการนำต้นไม้มงคลหลากชนิด มาจัดเป็นกระเช้า แทนการใช้ดอกไม้แบบเดิมๆนอกจากจะสวยงามและมีความหมายที่ดีแล้ว ยังช่วยเพิ่มพื้นที่สีเขียวและลดโลกร้อนได้อีกด้วย ผู้ช่วยศาสตราจารย์วินัยเปิดเผยว่า ต้นไม้มงคลแต่ละชนิดมีความหมายที่เป็นสิริมงคล เช่น ต้นลิ้นมังกร ช่วยเสริมสร้างบารมี ต้นเศรษฐีเรือนใน ช่วยเรียกทรัพย์ ต้นว่านหางจระเข้ ช่วยปกป้องคุ้มครอง และต้นกวักมรกต ช่วยส่งเสริมความเจริญงอกงามการนำต้นไม้มงคลเหล่านี้มาจัดเป็นกระเช้า จึงเป็นเหมือนการมอบความปรารถนาดี และความเป็นสิริมงคลให้แก่ผู้รับ นอกจากความหมายที่เป็นสิริมงคลแล้ว เมื่อผู้รับนำต้นไม้ไปปลูก จะช่วยสร้างความร่มรื่น และความสดชื่นให้กับบ้าน ช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาก๊าซเรือนกระจก ด้านวัสดุที่ใช้ในการจัดกระเช้า ต้นไม้มงคลขนาดเล็ก เช่น ต้นลิ้นมังกร ต้นเศรษฐีเรือนใน ต้นว่านหางจระเข้ ต้นกวักมรกตกระเช้า ฟลอรัลโฟม ดิน มอส น้ำอบ น้ำปรุง ผ้าขาวม้า หรือผ้าขนหนูสำหรับตกแต่ง ขั้นตอนการจัดกระเช้า เริ่มจากการรองแผ่นพลาสติกกันน้ำในกระเช้า ใส่ดินและฟลอรัลโฟม โดยจัดระดับให้สูงต่ำลดหลั่นกัน จัดวางต้นไม้มงคล ให้มีความสมดุลและสวยงาม ตกแต่งด้วยมอสให้เต็มพื้นที่ จัดวางน้ำอบน้ำปรุง ผ้าขาวม้าและของตกแต่งอื่นๆ ทั้งนี้ควรเลือกต้นไม้มงคลที่มีขนาดเล็กเพื่อจัดกระเช้าได้ง่ายและสวยงาม เลือกต้นไม้ที่มีความแข็งแรงและทนทาน เพื่อให้ผู้รับสามารถนำไปปลูกต่อได้ สามารถเพิ่มความสวยงามให้กับกระเช้าได้ ด้วยการตกแต่งด้วยริบบิ้น ผ้าหรือของตกแต่งอื่นๆ นอกจากนี้ยังสามารถนำไปเป็นอาชีพเสริมในช่วงเทศกาลสงกรานต์ได้อีกด้วย